ปัจจุบันในประเทศไทยประสบกับปัญหาอุทกภัยมาเป็นระยะเวลานานกว่า 40 ปี ซึ่งมักเกิดขึ้นเป็นประจำในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศไทย ซึ่งแต่ละครั้งที่เกิดอุทกภัยก็ตามมาพร้อมกับความสูญเสีย ไม่ว่าจะทั้งด้านอุตสาหกรรม ด้านเกษตรกรรม ด้านคมนาคม รวมถึงอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัย รถยนต์ และทรัพย์สินอื่น ๆ อีกมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่สร้างความเสียหายและเดือดร้อนกับผู้คนจำนวนมาก โดยทั่วไปนั้น การป้องกันอุทกภัยในบ้านเรา ก็มักจะใช้ถุงทรายนำมาตั้งเป็นแนวเรียงกั้นน้ำเพื่อใช้ในการป้องกันน้ำท่วม ซึ่งเป็นสิ่งที่มีราคาถูกและหาได้ง่ายตามท้องถิ่นทั่วไป แต่ทั้งนี้ถุงทรายเองก็มีปัญหาอย่างมากเช่นกัน เช่น น้ำหนักของถุงทรายที่มีน้ำหนักประมาณ 20-25 กิโลกรัมต่อถุง ซึ่งยากต่อการขนย้าย และต้องใช้แรงงานในการขนย้ายทำให้ต้นทุนสูง ตัวถุงของถุงทรายก็ไม่แข็งแรงทำให้บางครั้งเกิดการฉีกขาดและเสียหาย ประสิทธิภาพในการกั้นน้ำต่ำเนื่องจากเม็ดทรายมีขนาดใหญ่ มีช่องว่างระหว่างเม็ดทรายและถุงทรายค่อนข้างมาก ซึ่งทำให้น้ำสามารถซึมผ่านได้ง่าย หลังการใช้งานเกิดกลิ่นอับและเน่าเสีย เนื่องจากแบคทีเรียที่มากับน้ำมาสะสมในเม็ดทราย การตอบสนองต่อการป้องกันน้ำท่วมในสภาวะฉุกเฉิน ไม่สามารถจัดหาถุงทรายได้อย่างทันท่วงที ใช้พื้นที่ในการจัดเก็บค่อนข้างมาก ไม่เหมาะกับผู้ที่มีพื้นที่ในการจัดเก็บขนาดเล็ก การยกถุงทรายทำได้ลำบาก เนื่องจากไม่มีหูหิ้ว จากปัญหาที่เกิดขึ้นมาข้างต้นนี้ จึงเกิดนวัตกรรมถุงทรายนาโนเกิดขึ้น ในนามของฟลับบล็อก ด้วยขนาดที่เล็กกว่าและเบากว่าเมื่อไม่ได้ถูกใช้งานทำให้ฟลับบล็อกสามารถจัดเก็บได้ง่ายดายไม่เปลืองพื้นที่ และเมื่อประสบปัญหาอุทกภัย ฟลับบล็อกยังสามารถขนย้ายได้อย่างง่ายเพราะมีน้ำหนักเบาเมื่อเปรียบเทียบกับถุงทรายทั่วไป โดยมีน้ำหนักก่อนแช่น้ำเพียง 250 กรัม และมีน้ำหนักหลังแช่น้ำ 19 กิโลกรัม และนี่คือข้อดีของถุงฟลัดบล็อก โดยสามารถจัดเก็บไว้ได้นาน 2-3 ปี หากไม่ได้ใช้งาน มีน้ำหนักที่เบา และมีขนาดที่เล็ก ประหยัดพื้นที่ในการเก็บหากไม่ได้ใช้งาน ขนส่งได้สะดวก และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยหลังจากการใช้งานต้องตากแดดทิ้งไว้ 3-6 เดือน เรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของถุง Flood Block และถุงทรายทั่วไป โดยถุงทรายทั่วไปนั้น น้ำจะสามารถแทรกซึมผ่านเข้ามาได้ แต่ขณะเดียวกันถุง Flood Block สามารถกันน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยโมเลกุลที่เล็กกว่าเม็ดทราย จึงทำให้ประสิทธิภาพการกั้นน้ำได้ดีกว่าถุงทรายทั่วไป